สวัสดีครับก็กลับมาพบกับช่องเจาะเลขหวยเด็ดกับสอเมืองชัยอีกครั้งนะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดก็จะนำสูตรหลักหน่วยบนนะครับ มาลงให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับก็สำหรับหลักหน่วยบนนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับสองสูตรชนกันที่ศูนย์ สาม แปดนะครับ ก็เข้าที่สามนะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยนะครับก่อนหน้านั้นก็ตามนี้นะครับที่แอดเคยลงให้ดูแล้วนะครับในคลิปที่ผ่านๆมานะครับ สองสูตรชนนะครับ งวดนี้นะครับจะได้ตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับตัวชนจะมาหรือเปล่านะครับในงวดถัดไป นะครับสิบหน่วยนะครับสิบหน่วยบน นะครับหลักสิบก็ยกมาทั้งสูตรนะครับหลักหน่วยนะครับก็ตัดมาเฉพาะตัวชนนะครับ ก็มีเข้าแปดสามนะครับมีตัวกลับสามแปดด้วยนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับห้า แปดสาม นะครับก็มาดูนะครับ ในส่วนของ หลักหน่วยสูตรนี้นะครับก็ งวดที่ผ่านมานะครับห้าแปดสามนะครับ หลักหน่วยนะครับสาม งวดนี้นะครับหลักหน่วยสูตรนี้นะครับก็จะได้ ศูนย์ สอง สาม ห้า แปดนะครับศูนย์ สอง สาม ห้า แปด นะครับก็มาดูในส่วนของสูตรที่ สองนะครับ สูตรที่สอง งวดที่ผ่านมานะครับ ห้าแปดสามนะครับห้าแปดสามมีสามนะครับ สองสูตร ชนกันที่สาม งวดต่อไปเก้าศูนย์สามหกแปดนะครับตัวไหนจะมานะครับก็เดี๋ยวมาเทียบชนดูนะครับจะชนกันกี่ตัวนะครับ สูตรนี้ แต้มรวมสองตัวนะครับแต้มรวมสองตัวบน นะครับห้าแปดสามแต้มหนึ่งนะครับก็ เป็นสูตรปรับใหม่นะครับ แต้มรวมสองตัวบนนะครับสมาชิกแคปไว้ดูนะครับเป็นสูตรปรับใหม่นะครับ เอาสูตรเก่ามาปรับตัวขยายใหม่นะครับ วันนี้นะครับ หนึ่งกันยานะครับมีแต้มเก้า สี่ ห้า แปดนะครับสี่แต้ม หลักหน่วยบนนะครับ สมาชิกก็ ลืมของ ชุดตัวโต๊ดไปก่อนนะครับ ในชุดนี้นะครับก็จะเป็น หลักสิบหลักหน่วยนะครับ ตามแนวทางสูตรของหลักสิบหลักหน่วยนะครับก็ วาง ตั้งไว้ก่อนนะครับสำหรับชุดโต๊ดนะครับเด่นตัวไหนบ้างในชุดโต๊ด ก็เดี๋ยวค่อย สรุปนะครับทั้งในชุดโต๊ด และสูตร เด่นสิบหน่วยนะครับ ค่อยสรุปรวบ ในตอนท้ายๆนะครับ ในคลิปนี้ก็มาดูสิบหน่วยก่อนนะครับ ก็มาดูหลักหน่วยชนนะครับ เก้าศูนย์สามหกแปด งวดนี้ก็ได้ตัวเดิมนะครับเก้าศูนย์สามหกแปด ในสูตรที่หนึ่งนะครับ เก้าศูนย์สาม หกแปด สูตรที่สอง ศูนย์สองสามห้าแปด เก้าศูนย์สามหกแปด ศูนย์ สองสามห้าแปด นะครับชนเก้าไม่มีนะครับมีศูนย์ มีสาม หกไม่มีมีแปดเอาชนตัวเดิมเลยนะครับชนตัวเดียวกันกับงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมานะครับเก้าศูนย์สามหกแปด ห้าเจ็ดแปดศูนย์สาม นะครับงวดนี้นะครับชุดนี้ ชนเหมือนกันนะครับศูนย์สามแปด ตัวไหนจะมานะครับสูตรจะเดินต่อหรือเปล่านะครับตัวชนได้ตัวเดียวกันนะครับกับงวดที่ผ่านมานะครับ ศูนย์ สาม แปด จะเป็นแปดหรือเป็นสามหรือเป็นตัวอื่นนะครับ ก็ไม่ทราบนะครับ มีตัวรองด้วยนะครับ หนึ่งกับ สองนะครับตัวรอง หลักหน่วยบนนะครับ ต่อไปนะครับก็มาดู ในส่วนของหลักสิบบนนะครับ หลักสิบบนนะครับก็ขึ้นกระดาษแผ่นใหม่นะครับ มีสอง หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้านะครับหลักสิบบน งวดก่อนนะครับสาม สอง ห้า แปด ศูนย์นะครับหลักสิบบนนะครับ สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า สองตัวบน นะครับแล้วก็จะเขียนเป็นสรุปสองตัวบนไปเลยนะครับ หลักสิบ สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า หลักหน่วย บน เมื่อกี้หลักหน่วยตัวชน ศูนย์ สาม แปด ตัวรองหนึ่งกับสอง จับคู่สองตัวบนนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับจับได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบห้าชุดนะครับ งวดนี้ก็จะเยอะกว่านะครับ มีตัวรองแถมมาด้วยนะครับสองตัว นะครับจับคู่นะครับก็จะได้ สอง ศูนย์นะครับ สอง สาม สอง แปด สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง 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 สอง สี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ เก้า สาม เก้า แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง แต้มนะครับมีอยู่สูตรเดียวนะครับตอนนี้ที่ปรับใหม่นะครับ แต้มเก้า สี่ ห้า แปดนะครับแต้มเก้า สี่ ห้า แปด แต้มเก้า สี่ ห้า แปด เอาในชุดเด่นก่อนนะครับ เก้า สี่ ห้า แปด สอง สาม หนึ่ง สาม เก้า สี่ ห้า แปด เจ็ด แปด หนึ่ง แปด สี่ ศูนย์ ครับแต้มสองตัวบน หลุดสอง สองงวดติดนะครับก็เลย ใช้สูตร เก่าๆนะครับนำมา ปรับใหม่นะครับ ตัวที่เข้าแต้ม ตัวที่เข้าแต้มก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีห้าชุดนะครับ มีห้าชุดแต่ ในชุดนี้นะครับ ในชุดที่เข้าแต้ม ก็ติดตัวเด่นนะครับติดตัวเด่นอยู่ที่ สอง สาม เจ็ด แปด สี่ ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด ต่อไปนะครับตัวเด่น ชุดที่ติดตัวเด่นจากสูตร นะครับก็จะมีสอง ศูนย์ เจ็ด สาม มาจากชุดโต๊ดด้วยเจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ อ๋อดับหลักสิบบนงวดนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาดับ เจ็ดสิบบนนะครับ วันนี้ดับ ดับหลักสิบบนงวดนี้ดับหกนะครับดับหก เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ เจ็ดสาม หนึ่งสาม หนึ่งแปด ในชุดรองนะครับ ในชุดนี้นะครับ เป็นชุดเด่นนะครับ แต้มชนที่ สามตัวนะครับขออภัยครับหลักหน่วยชนสามตัวนะครับ ก็สี่ศูนย์นะครับ สี่ศูนย์ สองสาม สองศูนย์ เจ็ดศูนย์นะครับเจ็ดสาม เจ็ดแปด ก็เลือกดูนะครับต่อไปก็ ในชุดตัวรองนะครับในชุดตัวรองแต้มเก้าสี่ห้าแปด เก้าสี่ห้าแปดมี สี่หนึ่งนะครับ เก้าสี่ห้าแปดมีเจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดนะครับเด่นบนนะครับเจ็ดกับสอง สี่หนึ่งนะครับ สองสอง เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง นะครับสมาชิกที่มีหลักร้อย เข้าดีนะครับมีหลักร้อยเดินดีนะครับก็ นำหลักร้อยมาใส่ชุดที่เข้าแต้มนะครับ สองศูนย์ก็สวยนะครับแต่ จะเป็นตัวไหนเจ็ดสองศูนย์ เก้าสองศูนย์ เข้าแต้มไหมนะครับแต้มห้าแต้มแปด สำหรับแต้มรวมสามตัวบนนะครับสมาชิกก็ไม่ต้องไปเน้นมากนะครับ ถ้ามีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดนะครับแต้มแต้มตัวชนไม่เข้านะครับแต้มตัวชนจะไม่เข้า นะครับทางที่ดีก็เลือก แต้มรวมสามตัวบนไปสักสูตรหนึ่งนะครับหรือไม่ก็เอาแต้มรองที่ แอดลงไว้ให้นะครับด้วยก็ได้นะครับก็ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ มีสิบ สิบหน่วยบนนะครับสิบหน่วยบน ตัวเด่นนะครับหลักสิบ สอง สี่นะครับสอง หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้านะครับตัวที่ มีติดเป็นตัวเด่น จากสูตรนะครับก็จะมีสองนะครับไม่ไม่ใช่เด่นหลักสิบนะครับเด่นร้อยสิบหน่วยนะครับตัวเด่นที่แอด ว่านะครับก็ คือสอง เจ็ดและเก้านะครับสามตัวนะครับ สอง เจ็ด เก้านะครับที่ มีในตำแหน่งของตัวเด่นนะครับ ในส่วนของหลักหน่วยนะครับอยู่ที่ ศูนย์นะครับอยู่ที่ศูนย์อยู่ที่แปด และสอง นะครับถ้าสองไม่มาหลักสิบนะครับ ก็อาจจะมาหลักร้อยก็ได้นะครับสองมาหลักร้อยก็จะเป็นเจ็ด สองนะครับ เจ็ด สองก็น่าจะเป็นเจ็ด สองชุดเดียวเลยนะครับ ถ้าสองมาหลัก หลักหน่วยนะครับ แต่ถ้าสองมาหลักสิบนะครับ ก็จะมีสอง ศูนย์นะครับสอง สาม ถ้าหลักหน่วยไม่หลุดนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็น สิบหน่วยบนนะครับสิบหน่วยบนก็คือสองตัวบน ตรงนะครับหรือ อ่าเดี๋ยวแอดไป วิเคราะห์นะครับในส่วนของ แต้มรวมสองตัวบน อีกครั้งหนึ่งนะครับจะ ให้ได้ ตัวเด่นนะครับที่ ที่น้อยตัวกว่านี้นะครับ หาสูตรมาชนนะครับ หาสูตรมาชนอีกหนึ่งสูตรนะครับก็จะได้ตัดให้น้อยลงนะครับจะได้ตัดให้น้อยลง สำหรับในคลิปนี้นะครับ ตัวที่ เอาเป็นตัวที่ แอดดูจากสูตรนะครับแล้วแอดชอบนะครับ สองตัวบนนะครับ ก็จะมีนะครับ เจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะครับ เจ็ดสาม เจ็ดแปดนะครับก็คือเป็นสองตัวบนตรงเลยนะครับ ดับหลักสิบดับหกวันนี้นะครับก็ไม่มีหกนะครับของแอด มีหกเจ็ดสามนะครับนะครับสูตรสามตัวนะครับสูตรเด่นสามตัวมา มาหนึ่งถึงสองตัวนะครับหกเจ็ดสาม เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดแปด นะครับถ้า สี่นะครับก็มีสี่ศูนย์สี่หนึ่ง นะครับในคลิปนี้นะครับก็ มีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวสรุปเพิ่มเติมยังไงนะครับเดี๋ยว แอดค่อย นำมาให้ชมนะครับ สองตัวบนนะครับ หลักหน่วยอ๋อ ผิดอัน หลักหน่วยบนนะครับงวดที่ผ่านมานะครับชนศูนย์สามแปดนะครับ วันนี้ก็ชนศูนย์สามแปดนะครับเหมือนเดิม จะมาหรือเปล่านะครับตัวชน นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็มีเพียงแค่นี้นะครับก็ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม